เรียวโต้ไง
จัดไปซอรี่จอน
แบบนี้มีให้กูควงแล้วเนี่ย
มีปะวะ
กูลองฝึกดู ไม่ตอบคุณว่าเราชื่อไหน
มันออกก่อน แปลว่าอะไรวะชื่อนาง
นี่ท่าที่เป็นโล่กู แทบ ไม่กดตัวเนี้ย
ยังไม่กดวะ
กดดีช่วยได้ดีนะเว้ย
ถ้ามึงอยู่ท่ามกลางศัตรู6ตัวแล้วกด เลื่อนไป1,000เลยนะวะ
โคตรแข็งอ่ะ เฮียเดินก็น่ารัก เหมือนที่ดอยใน Star Wars
ดอยโนเรนเนี่ย
มาออส
เดี๋ยวกูไปหมุนรถนั่นได้ไหม
<laughs> ได้เดี๋ยวเคยเห็นคนทำอยู่
นี่ไง
เข้ามาช่วยกูหน่อย ช่วยกูหน่อย
<laughs> ช่วยอยู่ยิงสมทบอยู่
เกนจิมาข้างหลัง
นี่ไงได้1ตัว
เออปั่นไรฮัทได้ปั่นไรฮัท โอ้ยเกนจิเกนจิ
มาหิวกูได้บ้าง
มิโดริยะกุง
ว่าไง
มึงเหรอวะ
สมัช
โอ้ภาษาไทยเนี่ย
เฮ้ยฮิวไอ้เบิ้มหน่อยดิ
เพิ่มเลือดเพิ่มเลือด
เรามีไม่มีฮิวเหรอ ฮิวเบิ้มหน่อยเบิ้มครึ่งหลอดแล้ว
ลาก่อน
มันฮิวไม่โดนบ้างกูว่าอานาน่ะ
มันเสียสละให้เรานะเว้ย
มันไม่ฮิวไม่โดนดิ
ไอ้ปุ๊บ
มาละเอายังเดี๋ยวกูเข้าไปใหม่
โอ้ยเฮียพ่อมึง
ได้แล้วบอกอนาตายแล้วนะกูไม่รู้นะเบิ้มนะ
เออวีโดไม่
เฮ้ย โดนตัน
อุ้ย
แบบแม่งตันกู
What the
เอามาเล่นอย่างเงี้ย
อย่างนั้นแหละ
เรียบร้อย
อุ้ย
ไม่ทำช่องแล้วเหรอพี่
ชื่อลากินลาซูรี่
มีคนติดตามเลยเหรอ
เออมีเด็กเขาถามกูว่าเนี่ยมึงตอบว่าอะไรกู
อย่างเงี้ย
ฝั่งนั้นนี่ก็
จำไม่ได้
พอพี่ชินก็สติแตกเลย
สายสไนเหมือนกันเลยนะฮะ3 ตัวเลยนะ
ยังเดี๋ยวกูจะเวียงแล้ว
เขาชื่อสนอกไงสนอก
ถนอกอะไร
สนอกกระใจ
บอกคุณทะเลาะด้วย เรียบร้อย
มันสไนทั้งทีมเลยว่ะ
หนอกกระจู
บอกตำแหน่งหน่อยได้อยู่ไหนกัน
นี่นะเฮียโมได้ยิงไอ้สัตว์ระเบิดกูปาไปไม่ได้มองเลย เฮ้ยยังไงพระไก่นั่นเห็นบ่
ไปไม่ถึง
ขอฮิวแบบล็อกเป้าชั้นคนหนึ่งได้ไหม
จะบอกใครวะ
กับเวชชานี
ติดต้นไม้
ข้าวมะม่วงหาอะไรสนุกสุด
ทำมามองหายาก
หายา
และฮาร์ดเมียนติแน่นอน
อันน่ะยิงกูเดี๋ยวอันน่ะ
โดยิงมันเลยนะ
อันน่ะยิงกูเดี๋ยวอันน่ะ
เฮ้ย what
มดดับ
แม็กกี้ยึดข้างบนได้ละ
ข้างบนแม็กกี้อันติบ้างไม่รู้แม็กกี้อันติข้างบนหรือเปล่าไม่รู้
ฝั่งไหน
นั่นไงข้างบนไอ้แน็กอย่าเอาลงมาไอ้แน็กไอ้เกลือ
เอ้ามันโดดลงมาเอากู กูแอบใต้บ้านแล้ว
ไปอยู่บ้านเนี่ย
ไม่มีใครอยู่แอบใต้บ้าน
เดี๋ยวกูไปกระทืบมันเลย
แอบใต้บ้าน
โยมันนี่ดุดันเว้ย
เนี่ยยอมไม่ได้แล้วผมอุ้ย
ไม่เอาอะอะไรมันเยอะ พี่โดนลุมแน่นอน กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาซอมดีไหม
จังสัก4 ศพดิจังรอผลงานอยู่เพื่อน
อุ้ยเราผลงานจากจังที่โนเอาเนี่ยเหรอ
แป๊บเดียวก็ได้แล้วเนี่ยมี2 ดอกก็เต็มแล้วสิ
ยิงสองดอกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสเลนเดอร์เราสเลนเดอร์ใครตกใจหมด
พี่ยิงเฉยๆพี่ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่า
เฮ้ย
เอ้ยนั่นไงหลับกันเป็นตี้เลยสัตว์เอ้ย
นั่นไงเรา
เพื่อนเราไม่มีใครตายนะผมเพื่อนเราไม่มีใครตายสักคนนะตอนนี้
มีกูคนหนึ่ง
นั่น
เหี้ยยิงกูจังเลยสัตว์
เราไม่มีแท้งกันไง งั้นเราวิ่งเล่นอยู่
เบิ้มจัดไป
เยอะเงียบเลย
ฆ่ามัน ฆ่ามันดิฆ่ามันกูช่วยยิงอยู่เบิ้มฆ่ามันเบิ้มสู้มันสู้เบิ้มสู้
โดนไหม ไม่ดูมุมขวาเลย
อุ้ย
โอ้ดูมุมขวาเลยกูจะพูดอะไร
โมยโมยปาลีปาลีปารัตตาโอราปาโตโกราโตโมอิ
มึงก็มีสไตล์นะมึงก็ไม่สู้ฆ่า
เอาอย่าง
กูก็ไอ้นี่แล้วยิงสู้กับมันแล้ว
เดินไปก็ร้องเดินไปก็ร้อง เนี่ยแหละเบิ้มมาเล่นอย่างนี้แหละถูกต้อง
ไม่รู้นะ
ต้องใช้อันติให้มันแบบคุมพื้นที่
ไม่เป็นนะกูอะบอกเลย
เอาอะไรฮะจะตายแล้ว ยังไงเรา
ออฟเดอะเกมเนี่ยกูอะ
จบแค่นี้แหละทุกคน รถมันจะเข็นได้ไม่ได้เกินเส้นขาวตรงนี้นะครับผม
เยส
ว่ามึงชนะ
ไหนเส้นขาว
ผมเลยให้มันยิงแล้วกันแล้วครับผมมันพร้อมยิงครับผม
ถ้าเกินเรียกไอ้เหี้ยแน็กได้เลยนะ
จัดไป
เตรียมตัวเลย เหมือนแค้นเนี่ย
น้ำจะดวลกับกูเหรออีดอก จะดวลกับกูเหรอ จะดวลกับกูเหรอ ตาโต
นี่คือกูเป็นแทงค์แล้วเนี่ย
เล่นดิ
ใช่ไหม มันเขาเรียกแทงแบบ
นาทีข้างบนหรือเปล่าวะ
ครบ
นาที
ข้าง
วงจร
ข้างบนเนี่ย
บนมีคนใช่
ตรงไหนอีกอะ
นี่ไงนี่ไง
ข้างหลังนั่นไง
โอ้ยยิงไม่โดนนะ อุตส่าห์เล็งหัวเลยอะข้างหลังข้างหลังมาช่วยข้างบนนั่นน่ะข้างบนข้างบนไอสัตว์มองข้างหลังมึงมาติดทุก
ไปไหนแล้ววะ
ใช่ถ่ายนะเฮียจังไม่เกิน3 คิวแน่นอน
สามพอดี
นี่นะ
สามพอดี <laughs> ไม่เกินไม่เกิน
แสดงว่าเมื่อกี้ไม่มีเลย
ไม่เกินนะจ๊ะ
ไอ้เหี้ยแสดงว่าเมื่อกี้ไม่มีเลยแม่งบอก3พอดี คนเหี้ยเลยสัส โอ้โห
ถ้ามีคนตายเฉย พี่ว่าเดี๋ยวแม็กคีแม่งเอามุมนี้อีกอะไอ้มุมข้างบนเนี่ย
เออ ต้องวางกับดักไว้ก่อน
ผมว่า3พอดี
<laughs> ก็สามพอดี
อ้าวโดนยิงใครอะ
สเลนเดอร์ใครวะ
อ๋อไม่รู้พี่นึกว่าข้างล่างเกิดความวุ่นวายพี่ก็เลยปล่อย
ไม่ มันจะไม่รู้ว่าสเลนเดอร์ใคร
ไปหนึ่งตัว
ปั่นใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เย่ แต่เมื่อกี้มาแล้วเหรออยู่ไหนวะ
มาที่ปั่นกัน
What?
ข้างล่างข้างล่างตอนนี้แม็กคีอยู่ข้างล่าง เริ่ม เริ่มถอยมานี้
อืม
ฟาร่ามา
เอาวะโหดแล้ววะ
แต่ไม่ใช้ฟาร่ากับกูเหรอว่าไม่โดน
อุ้ย
ข้างบนมีคนอยู่ข้างบน
ไอ้เหี้ยนั่นแน่เลย
ฟาร่า
ไม่รู้มันติดแท็บกูอะ
ไหนใครสตาร์ทเอนจิน
ไม่มี start the engine อย่าพึ่งเอ้ยบ๊อบใครบ๊อบวูดวู something ไม่เอาดิ
อุ้ยเหี้ย บล็อกมัน เพิ่มกลางโลก
แมนบ๊อบ
What?
เรียบร้อย กูมีโล่ที่ไหนที่เดียว
บอดไม่บอดไม่บอดไม่สามคน
ของที่เข้าแล้วเทคนิคแล้ว
เฮ้ย contest หน่อยนึง contest หน่อยนึง
เอาบ๊อบไปคอนเทนต์แล้วกันไอ้เหี้ย
เออไอ้บ๊อบ contest เออเดี๋ยวสุดยอดตีกันใหญ่
โอ้ไอริสว่ะ
ไอริส
เฮ้ยเมื่อกี้แอบยิงอยู่ตรงไหนอะเอา
อยู่หลังรถอยู่หลังรถ อุ้ย
เฮ้ยอีกแล้วอ่ะไฮนูตรงไหนอีกอะ
ไอ้เหี้ยพระยิงเละเลยสัส ข้างบนซ้ายมีวิดเอ๊ะอะไรนะแฮช
บางทีทำให้คุ้มค่านะผม
วีโดไม่มีแล้วนี่หว่า
ขบวนขบวนขบวนฟาร่าฟาร่าฟาร่าทะยานขึ้นมาแล้วเนี่ย
โอ้ยเฮีย
โดนกู
ไอ้ฟาร่าไอ้หน้าหีเออเอาแม่งนี่ยัดแม่งคนเดียวไอ้ฟาร่าน่ะ
ไม่ได้
เออซาเดนจิน
เอาอะไรให้ก็ได้
เข้ามาจ้ะเข้ามาเลย
เออบาร่าโดนว่ะ
เออเดี๋ยวมาโกบแล้วเดี๋ยวมาโกบแล้ว ก๊อฟขอฮิวนิด ขอบคุณครับ
คุณครับท่านผู้ชม
ในเวลาให้คุ้มค่านะครับ30 วิครั้งนี้นะครับผม Holy fucking shit Holy fucking shit Holy fucking shit ไอ้เบิ้มมีแล้วเบิ้มมีแล้วมึงระเบิดถังขี้แน่นอน ทำอะไรตรงนั้น
ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอดังใคร
ฟาร่าทะยานขึ้นมาอีกแล้ว
ปากเออปากใหญ่แล้ว
ฟาร่างบนฟาร่างบน เดี๋ยววะ
ไหนอยู่ไหนเอ้ยอยู่ไหนเห็นแล้ว
นี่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  มันยิงกู
ยิงให้อีกหน่อยเดียวขออีกหน่อยขออีกหน่อยขออีกหน่อย
มันจะกึด กึดฟาร่ายิงกู
ขออีกหน่อยเดียวขออีกหน่อยขออีกหน่อยเดียวอยู่ไหนแล้ว
นี่ใครเข้ามาเอาวะ
เออเบิ่มสอยฟาร่าไปแล้วผม
ไงฮะ
เอ้
เรียบร้อย
ย บอดีเมียนวะไอ้หนูนิวเมนด้วย
เฮ้ยหนูดูไหม
ไม่น่าใช่
นี่ไอ้ไปเป็นอะไรกันเลยจริงวะ เอ้านี่สามตัวทั้งเกมนะผม ดูไหนมาดูไม่ได้ว่ามันกี่คิวไอ้สัส สามพอดีสามพอดี
<laughs> เอาดี
ด่าใครวะน่ะทำไมน่ะ
สแปมแฟนแฮมเมอร์นะ
สแปมแฟนแฮมเมอร์แคนโอลี่เกต
แปลว่าอะไรวะ
การคลิกขวาอย่างเดียวจะทำให้นายห่างไกลจาก
ไม่ไม่ไม่
นะ
ไม่
ใช่เหรอ
มันน่าจะเป็นแฮมเมอร์ของไลฮาร์ดว่ะ
ไม่ hammer ของแม็กคีดิแฟนแฮมเมอร์
ใช่
แฟนแฮมเมอร์คือ skill แม็กคี
แฟนแฮมเมอร์คือคลิกขวาไง
อ๋อ มันบอกว่าไอ้ที่ขวาของแม็กคีแบบช่วยคนมาจนกระทั่งถึงแบบปัจจุบันอะ ระหว่างเรามีแม็กคีเหรอวะ